อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง เหรียญพหูรมานขี่ F16 ออกรบรุ่น รวยหัวใจ7ตำนานรุ่นแรก หลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโตวัดเวฬุวันธรรมารามจังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็นพหูรมานขี่ F16 ออกรบรุ่นแรกของเมืองไทย และเป็นรุ่นแรกของโลกเช่นกัน เพราะที่ผ่านมายังไม่มีวัดไหนจัดสร้างพหูรมานขี่ F16 เลย พหูรมานรุ่นนี้ถือว่าเป็นพหูรมานสายเหนือโลกของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เพราะหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่ก็มาทางสายเหนือโลกอยู่แล้วนะย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตาเขียนอักขระยันต์บนองค์พระและตั้งชื่อรุ่นให้เอง และเมตตาอธิษฐานจิตให้ วัตถุประสงค์เพื่อร่วมสร้างศาลาการเปรียญณวัดเวฬุวันธรรมารามจังหวัดศรีสะเกษ ด้านหน้าเหรียญตรงกลางจะเป็นรูปพหูรมานขี่ F16 ออกรบ ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์สายเหนือโลก ที่หลวงปู่อุดมทรัพย์เขียนกำกับไว้ ส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลาง ที่เขียนอักขระยันต์สีน้ำเงินจะเป็นลายมือของหลวงปู่มหาศิลา ที่เขียนอักขระยันต์ประทับบนหลังเหรียญให้ พร้อมตั้งชื่อรุ่น รุ่นรวยหัวใจ7ตำนาน ส่วนอักขระยันต์เขียนเป็นสีแดงจะเป็นลายมือของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เขียนยันต์สายเหนือโลกกำกับรอบนอกอีกครั้งหนึ่ง ด้านบนเขียนว่าไพรีพินาศส่วนด้านล่างมีชื่อหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโต รูปนี้เป็นรูปตัวอย่างของรายการที่ 9 เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดง สร้างจำนวน 999 เหรียญ บูชาเหรียญละ 400 บาท รูปนี้เป็นรูปตัวอย่างของรายการที่ 11 เนื้อชนวนปอกลูกปืน สร้างจำนวน 5,000 เหรียญ บูชาเหรียญละ 350 บาท สำหรับรายการที่ 12 เนื้อทองแดง มีลุ้นเนื้อทองแดงอมรุ้ง ลุ้นเนื้อทองแดงรมดำ ลุ้นเนื้อทองแดงกสิณไฟ ลุ้นเนื้อทองแดงรมดำลงยาฟ้า ลุ้นเนื้อทองแดงลงยาขาว ลุ้นเนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติ รวมจัดสร้าง 10,000 เหรียญ บูชาลุ้นละ 250 บาท 3 ลุ้นคิด 700 บาท ถ้าเอา 5 ลุ้นคิด 1,000 บาท ทั้ง 3 รายการจัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่ง สั่งวันนี้สามารถจะส่งได้ทันทีของมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีพุทธาภิเษก วาระแรก ณ วัดสวนธรรมปิติสิริจันโทธรรมอุทยาน เมตตาอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลา วาระสุดท้ายวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกา ณ วัดเวฬุวันธรรมาราม จังหวัดศรีสะเกษ เมตตาอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโต หลวงปู่บุญหลายวัดปุดเนียม และเกจิสายอีสานร่วมปลุกเสกหลายรูป ใบรายการมีอยู่หลายรายการนะครับ แต่ว่าจองมาแค่ 3 รายการก็คือรายการที่ 9 เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงสร้าง 999 เหรียญ รายการที่ 11 เนื้อชนวนปอกลูกปืนสร้าง 5,000 เหรียญ และรายการที่ 12 เป็นทองแดงลุ้นนะครับ ลุ้นอยู่หลายเนื้อทองแดงนะครับ ไม่จะเป็นเนื้อทองแดงอมรุ้ม ลุ้นเนื้อทองแดงรมดำ ลุ้นเนื้อทองแดงกสินไฟ ลุ้นเนื้อทองแดงรมดำลงยาฟ้า ลุ้นเนื้อทองแดงลงยาขาว ลุ้นเนื้อทองแดงลงยา ลายธงชาติ จัดสร้างรวมทั้งหมด 10,000 เหรียญนะครับสำหรับทองแดงลุ้น ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ